มีปลาแปบอยู่พี่
จริงเหรอ ตรงไหน ข้างหน้านี่เลยเหรอ
ตัวเท่านี้
ฮะ
ตัวเท่านี้
ได้ยังไง
ยังไม่ได้แจกเหยื่อผมไม่ไหว นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูปลา
เป็นฝูงเลยฮะ
แม่น้ำอะไรนะพี่
แม่น้ำปิง
แม่น้ำปิง โดนไหม
ยังไม่มีสะกิด
ว่าผมหาเรื่องใหญ่ๆนะ
โดน ปลาแปบครับ มาถึงแล้วครับ ฝายน้ำล้นแม่น้ำปิงครับ มหาโพธิ์เหนือครับ รอดแล้ว ป้า รอดแล้ว มาถึงแล้วครับ
บอกแล้ว
<laughs> มาถึงแล้วมาถึงแล้ว แปบน้ำปิงครับ อยากจะปล่อยในแอ่งน้ำก่อนนะครับกันฝูงแตกนะครับ ปล่อยแอ่งน้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปล่อยแอ่งใหญ่อีกทีครับ ลุยลุยลุย ลุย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  นี่ครับข้ามแอ่งมาแล้ว เราก็จะมีความคาดหวังว่าตรงนี้ปลาน่าจะดีกว่าตรงนู้นครับ สาวมาตกปลาน้ำไหลยังไม่วายเจอชะโดป๊อกอีกครับ ใช่ไหมครับเนี่ยเหมือนจะชะโดป๊อกอะครับน่าจะใช่ครับ รอดแล้วนะฟ้า ฟ้ารอดแล้วครับ เมื่อไร
ฮะ
เมื่อไร
เหี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เอาเลย มีด้วยเหรอวะ
โอ้โห บานเลยอะ ใช้ข้อมือ
แล้วเมื่อกี้ ไอ้โดป๊อกเหรอ
ไม่ไอ้โดเอาไปเผา
กัดเหยื่ออะไร
ก็ดี เกือบขาดอะ
ฮะ
เกือบขาด ดีนะใส่
มันเข้ากินลึกเหรอ
เออลงคอเลยอะ
โดป๊อก นี่ครับ กัดกระดี ดูป๊อกดูป๊อก ฟ้ารอดแล้ว
เนี่ยอีกตัวหนึ่งอยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวปิ้วหายไปไหน
เหยื่อกระเด็นหาย
อ้าวทำไมอ่ะ
มันงับแล้วดูวัดทั้ง
วัดขาดร้อยเหรอ
ไม่เหยื่อมันกระเด็นออก ได้แบบฟุกๆ
ดู
ดำยิงมาทิ้ง
อ๋อ ทำไมตูดรั่ว
เป็นฝูง
เดี๋ยวจะ ชะโด
เต็มปิดเลย
อบฟางครับ อบฟางอบปี๊บ
มาดูกันครับว่าจะได้กินดีหรือจะไม่ได้กินดี
<laughs> เสียบไม้เสียบไม้ ตรง
เขย่าออกมาเขย่าที่ปูนเนี่ย
อืม
ยอด
แจ่มไหม โอ้โห ถ่าย
ไปเยอะ ครับอบฟางอบฟาง
ไป
อบฟางครับ
ประมาณนี้แหละ
ต้องแบ่งใส่นะอย่าใส่ทีเดียวนะ ไม่
เอาไว้ลมรถจอดรถเลย
โตแล้วปีหน้า สะเดาสองต้นนะลมสบายเลยลม หาปลูกมะม่วง
เอาละอบฟาง จะดูอบฟางว้า นี่
ไว้ข้างล่างอ่ะ
เอานะ
นะ
ข้างล่างขอบ ไฟมันขึ้นมาข้างบน หัวมันจะได้สุก
เน้นข้างล่าง
แล้วก็โรยเอา
จุดแล้วนะ
ค่อยๆโรยทีละหน่อย
เลย ไอคิวโดดเข้ากองไฟคนดีไฟตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
บึ้ม
<laughs>
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ
ลุกหนีเลยอะ
<laughs> ไม่เหลือเลยเหรอ
โดดเข้ากองไฟจะไม่เหลือเลย
<laughs>
น่าจะไม่พอ
อ๋อ เคยนั่นสาม เอ้ยอย่าเพิ่งให้มันเริ่มไม่นี่ก่อน
ร้อยมันใกล้จะหมด
รอใกล้จะหมดแล้วค่อยเติม อย่าเพิ่งโหมมัน
เข้าใกล้ไม่ได้
ไอร้อนมันไปทางงู้นด้วย เนี่ยรอแบบพอเริ่มมันอ่อนยังจางแล้วค่อยเติมอีกที ใครมาลุ้นกันจะเปิดปิ๊บแล้วครับลุ้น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 แหวกดีๆ
ลุ้น <laughs> ว่ามันจะ เนื้อมันจะแดงไหม
ลุ้นว่าจะได้กินดีไหม
ไม่เหลือซากนะ ไม่เหลือซาก
น่าจะไม่สุก
หาที่จับก่อน
เดี๋ยวเกี่ยวเขาไอ้เกี่ยว
มาแล้ว
เฮ้ยพอดีว่า
ยังเลย
ยังเลย
เฮ้ย
อีกหน่อยนึง
อ๋ออีกหน่อยว่าอีกหน่อย
อีกหน่อย
เฮ้ยแต่มันอาจจะละอู่แล้วก็ได้นะ
ยัง
ยังต้องให้เหลืองกว่านี้
อีกรอบนึงอ่ะพอดีนะ
อีกหน่อยเดียวน่ะ
โอเค นี่ครับ อันนี้มือสมัครเล่นยังกะไม่ถูกครับ <laughs> เดี๋ยวต้องมีอีกหนึ่งรอบครับ พอดี
เดี๋ยววางก่อน
นี่ครับ หลังจากรอบแรกยังไม่ได้ที่นะครับเลย อบอีกหนึ่งรอบครับคราวนี้กำลังพอดีเลยครับ
สุก
สุกแล้วสุกแล้วสวยงาม นี่ สีกำลังสวยครับ
ชะโดอบ
ชะโดอบ <laughs> สีกำลังสวยเลยครับ บายเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
ไปกินอีกรอบ
<laughs>